Syltetøy.
นะคะหลังจากที่คว่ำไว้เย็นละเราก็เอากลับด้าน แล้วเราจะเข้าตู้เย็นแล้วนี่เห็นไหม ต้มขวดไว้บรรจุแยมนะคะนี่ต้มขวดฆ่าเชื้อ น้ำตาล1 กิโลแล้วก็ผลไม้2 กิโล
Oppi der?
เดี๋ยวใส่ลงไปเลย
Posen da.
Ikke pose, bare ta den oppi. โอ้เอา ใส่เลย
Ser du det?
เอ็นจ้ะ
Du har ikke fått plass.
เมื่อวานเก็บมาแล้วก็ล้างแล้วตัวนี้เรามาทำแยมค่ะ ไปมา โอ้ย นอนลงดีๆนะ แล้วเราก็ต้มให้ ผลไม้เปื่อยนะคะ
Koke, og så skal vi røre syltepulveret sammen med bærene. Kok blandingen i ca. 2 minutter
อ๋อ
til.
Den.
Under. Og så ta kjelen av platen og tilsett sukkeret. Rør om til alt er oppløst.
อ๋อ อ๋อ
Oversette. Du må oversette.
หลังจาก ที่เราต้มแบบว่าต้มให้สุกแล้วนะคะเราก็ใส่ จริงให้เอาผงนี่ ผงแยมผสมกับน้ำตาลแล้วไปคนๆตอนที่เราเอาออกจากเตาแล้วนะคะนี่พอร้อนๆเราก็ ใส่ ขวดเลยใส่ขวดโหลเลยแล้วก็กลับหัวตั้งไว้ให้ลมออกแล้วอันนี้จะเก็บได้กินนานๆนะคะเรามาลองดูกัน Og åpna litt litt hun kan bruke hele ålen. อันนี้เหลือนะคะเหลือครึ่งกิโลเราเอาใส่ ช่องฟิตไว้ทำตอน ช่วงหน้าหนาวนะคะ นี่เราเอาน้ำตาลใส่ลงไปหน่อย น้ำตาลกบหน่อย ผสมน้ำตาลเราใส่ลงไป ถ้าสเล็ด
Mm. Mamma.
โอ้เลอะละเลอะละ
Du sa jeg skulle passe.
แล้วพ่อสาวเลอะละ จะได้ไม่ มันจะได้ไม่เป็นก้อน ที่ไม้เครื่องมาแม่สุก
Ikke mer.
นี่เราใส่ประมาณ 1 กิโลนะคะน้ำตาลเราต้องชิมก่อนว่าเราเอาดีขนาดเอาขนาดไหน เดี๋ยวลองชิมก่อนนะคะ คนอยู่นิดคน ช่วยแม่ทำแยมนะวันนี้ช่วยแม่ทำแยม เริ่มละลายแล้วนะ
Der er et hotell som heter Frøken Skjolds hotell.
ปึ๊บ
Ja, det er det. Og så var det noe annet ord. Olavs. Var det ei gate, eller det var iallfall to ting der som var.
Sånn.
Varmt?
Det var litt mye. Sånn, og så skal vi ligge under.
Ja.
Sånn.
Mhm.
Spennende, Jonas. Sånn. Sånn. Så bare ligge over. Sett.
Du må gjøre plastikklokk også.
Plastikklokk.
Mhm.
Det var en plastikklokk, så det andre ødelagt. Sånn. Skal vi snu opp.
Så må du snu opp ned.
Så. Det var mange. Det erหลายขวดอยู่นะ เดี๋ยวมันเย็นมามันก็จะแข็ง ถ้าเราใส่ นี่ไป
Du får ikke noe oppi den store nå, da.
Nei, jeg sto der kan vente noe annet.
อันนี้ไม่เต็ม เกือบเต็มแต่ไม่เต็มได้ครึ่งนึง Sånn. Den kan vi spise først. หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่นี่นะคะ เราได้ประมาณนี้นะคะ เละหน่อยนะ รอให้มันเย็น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แปด <laughs> แปด แปดกระปุกนะคะ ตอนนี้เย็นแล้วนะคะ หลังจากที่คว่ำไว้เย็นแล้วเราก็เอากลับด้าน กลับด้านแล้วเราจะเข้าตู้เย็นแล้ว นี่เห็นไหมไล่ลมออกนะคะ นี่ เข้าตู้เย็นไว้กินได้เป็นปีนะคะแบบนี้นะ
Slutt deg.
นะ